สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,599.65 จุด ลดลงไป 14.57 จุด หรือว่าติดลบไป 0.90% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 49,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้าง ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ธนาคาร ค้าปลีก ขนส่ง อสังหาริมทรัพย์ การเงิน อาหาร และก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ SAPPE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.22% โดยได้แรงหนุนมาจากการที่ผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้าในปีนี้ ว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานนั้นน่าจะเติบโตได้ไม่ต่ำกว่า 25% นอกจากนี้ก็ยังมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ก็มีอีกไม่ต่ำกว่า 20 รายการด้วยกัน ทางด้านของ GLOBAL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.59% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดการณ์กันว่าในส่วนของยอดขายในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้น่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งก็น่าจะหนุนให้ยอดขายทั้งปีน่าจะเติบโตได้ 5-10% นอกจากนี้ก็ยังจะมีการลงทุนกว่า 2,000 ล้านบาทในการขยายเพิ่มสาขาอีกกว่า 7 สาขาด้วยกัน ทางด้านของ TASCO ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.08% ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการได้รับอานิสงส์จากราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นน้ำมันดิบที่ราคานั้นมีการปรับตัวลดลงมา ซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนให้ทางด้านของต้นทุนของ TASCO นั้นมีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ PSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.78% โดยน่าจะได้รับแรงหนุนมาจากดัชนี BDI ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกว่า 5 วันทำการ ส่วนทางด้านของ TSE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.24% คาดว่าเป็นการเก็งกำไรจากประเด็นหนุนที่กพช.นั้นเตรียมที่จะรับซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาดเพิ่มอีก 3,668 เมกะวัตต์ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันหลายหุ้น อย่างเช่นทางด้านของกันกุล ราคาหุ้นติดลบไป 5.21% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากเมื่อวานนี้ก็มีแรงเก็งกำไรซื้อกันเข้ามาทำให้ราคาหุ้นเมื่อวานนี้ปรับตัวกันขึ้นไปแรง วันนี้ก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา ทางด้านของ TU ราคาหุ้นติดลบไป 3.33% ก็ได้รับแรงกดดันมาจากการที่ผู้บริหารนั้นมีการระบุว่าเตรียมที่จะถอนตัวออกจากธุรกิจ Red Lobster เหตุอันเนื่องมาจากขาดทุนค่อนข้างจะหนักในธุรกิจนี้ทำให้มีความกังวลกันว่าน่าจะมีการตั้งสำรองกันเพิ่มขึ้นมาด้วยทางด้านของ SCM ราคาหุ้นติดลบไป 9.09% ก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาแม้ว่าทางด้านของผู้บริหารนั้นจะมีการระบุว่าในปีนี้ตั้งเป้ารายได้ว่าจะเติบโตได้กว่า 15% ซึ่งก็ได้รับแรงหนุนมาจากธุรกิจเดิมแล้วก็ธุรกิจใหม่แล้วก็ยังมีการเตรียมที่จะเปิดตลาดในประเทศฟิลิปปินส์อีกด้วยทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นติดลบไป 5.19% แล้วก็ F-Smart ติดลบไป 3.64% ก็ทั้งสองหุ้นนี้ถูกขายกำไรกันออกมาเช่นกันถึงแม้ว่าทางด้านของผู้บริหารนั้นจะมีการออกมาระบุว่ารายได้ในปี 66 นี้น่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นโดยทางด้านของ 3 ธุรกิจหลักนั้นก็ยังมีการขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องทางด้านของ Jmart ราคาหุ้นยังคงปรับลงต่อเนื่องวันนี้ติดลบไปอีก 5.74% ก็ยังคงไม่มีประเด็นใดมาเพิ่มเติมยังคงเป็นประเด็นทางด้านของบริษัทนั้นเตรียมที่จะเข้าซื้อ Big Lot หุ้น PRTR 90 ล้านหุ้นคิดเป็นมูลค่ากว่า 648 ล้านบาทก็คิดเป็นสัดส่วนกว่า 10% โดยทางด้านของหุ้น PRTR นี้จะเข้าซื้อขายในตลาดในวันแรกวันที่ 15 มีนาคมนี้ทางด้านของคามาดราคาหุ้นติดลบไป 4.17% ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกันถึงแม้ว่าทางด้านของผู้บริหารนั้นจะมีการตั้งเป้าที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในปีนี้อีกไม่ต่ำกว่า 8 แบรนด์ด้วยกันทางด้านของ VIH ราคาหุ้นติดลบไป 6.18% เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 45 สตางค์ส่วนทางด้านของ VCOM วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 3.63% เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย XD ที่หุ้นละ 18 สตางค์และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ